สวัสดีครับพี่น้องผมวีรยุทธ์ต่างใจเย็นจากวีรยุทธ์มินิสทรีพันธกิจผู้กล้า วันนี้มีข่าวที่จะแจ้งให้พี่น้องทราบนะครับว่าตั้งแต่ อี พี นี้เป็นต้นไปหรือตอนที่ เจ็ดสิบสอง นี้เป็นต้นไปนะครับ จะเปลี่ยนชื่อช่องใหม่ว่าเพื่อนพันธกิจนะครับ โดยเพื่อนพันธกิจนั้น ก็ทำหน้าที่เสมือนคลิปนี้ที่พี่น้องกำลังดูอยู่ หรือตั้งแต่ที่พี่น้องได้พบผมแล้วก็ เจอหน้ากันนะครับผ่านคลิปนี้นั่นก็คือการเป็นเพื่อนที่คอยให้คำแนะนำให้กำลังใจ ให้มุมมองในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าให้กับพี่น้องนะครับเป็นคลิปสั้นๆหนุนใจ นะครับ ดังนั้นนะครับเพื่อนพันธกิจก็จะคอยเป็นเพื่อนของท่าน ที่จะให้กำลังใจท่านต่อไปในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้ามีมุมมองที่ถูกต้องบนพื้นฐานของพระวจนะของพระเจ้าหรือพระคริสตธรรมคัมภีร์นั่นเองนะครับ เพื่อนพันธกิจเกิดขึ้นเมื่อสองปีที่ผ่านมา ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะครับ โดยเพื่อนพันธกิจนั้นก็เป็นพันธกิจที่คอยช่วยเหลือสนับสนุนผู้รับใช้ของพระเจ้า ไม่ว่าจะอยู่ในคณะหรือสังกัดใดก็ตามนะครับที่ รับใช้พระเจ้าพระเยซูคริสต์และมีพระเยซูเป็นศูนย์กลางของคริสตจักรเป็นศูนย์กลางของชีวิตนะครับดังนั้น ผมเชื่ออย่างนี้ครับแล้วก็มีความเชื่อมั่นว่า ชื่อนี้เป็นชื่อที่ดีและมีความหมายเหมือนพระธรรมสุภาษิตบทที่สิบเจ็ดข้อที่สิบเจ็ดซึ่งเป็นข้อพระคัมภีร์ประจำพันธกิจนะครับก็คือเพื่อนมีความรักความหวังดีให้ทุกเวลาและพี่น้องก็เกิดมาช่วยกันยามทุกข์ยากนะครับนำมาจากพระคริสตธรรมคัมภีร์ฉบับอมตธรรมร่วมสมัยหรือภาษาอังกฤษก็คือ TNCV นะหากเป็นฉบับ สองพันสิบเอ็ด นะครับก็จะบอกว่า มิตรสหายก็มีความรักให้กันทุกเวลาและพี่น้องเกิดมาเพื่อช่วยกันยามทุกข์ยากนะครับดังนั้นอาจจะมี คำที่ เขาเรียกว่าไม่เหมือนกันนิดหน่อยแต่ความหมายนั้นเหมือนกันทุกประการเลยนะครับดังนั้นสุภาษิตบทที่สิบเจ็ดข้อที่สิบเจ็ดนั้นจึงเป็นข้อพระคัมภีร์ประจำพันธกิจเป็นทิศทางเป็นเป้าหมายเป็นนิมิตนะครับที่จะ ให้ดำเนินพันธกิจต่อไปเหมือนที่ผมทำคลิปมาตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่งร้องเพลงมานะครับหลังจากนั้นเนี่ยร้องเพลงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตั้งแต่ อี พี ที่หกนั้นก็ได้ทำเป็นคลิปหนุนใจสั้นๆให้พี่น้องได้รับชมรับฟังให้กำลังใจนะครับดังนั้น จึงจะแจ้งให้พี่น้องทราบว่าตั้งแต่ อี พี นี้เป็นต้นไปนั้นจะเรียกช่องนี้ว่าเพื่อนพันธกิจนะครับเพื่อนพันธกิจหรือภาษาอังกฤษของเราก็คือ The Ministry of Companionship นะครับ เป็น Companion ก็คือ มิตรภาพนะครับ มิตรภาพ มิตรไมตรี หรือไมตรีจิตที่มีต่อกันในฐานะ คนรู้จักพระเจ้าในพระเยซูคริสต์นะครับ หมายถึงว่าเป็นเพื่อนกันในพระเจ้านั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับ ผมขออนุญาตนะครับที่จะอธิบายความหมายเพิ่มเติมของคำว่าเพื่อนพันธกิจ ให้พี่น้องรับทราบนะครับ ก็คือหากพี่น้องสังเกตในโลโก้นะฮะของช่องก็จะเป็นมือซ้ายประสานมือกันนะครับ มือซ้ายข้างที่ใครหลายคนไม่ถนัด ความหมายก็คือแม้สิ่งที่เราทำเราช่วยเหลือเป็นสิ่งที่เราไม่ถนัด ไม่เคยทำมาก่อน เราก็จะช่วยในทันที ช่วยอย่างเต็มที่และมีความสุข เพราะเราคือเพื่อนพันธกิจ เพื่อนคู่คิด มิตรคู่ใจ เพื่อนของคุณตลอดไป เพื่อนของผู้รับใช้ เพื่อนของใครต่อใคร เพื่อนของทุกคน มือคนละสีมีความหมายว่าเพื่อนของทุกคน แม้จะแตกต่างคนละภาษา คนละสังกัด เราก็สามารถเป็นเพื่อนกันได้ มือสีขาวอยู่ในกรอบมีข้อจำกัด แต่มือสีเขียวไม่มีกรอบมาจำกัด ทำงานได้อย่างเต็มที่และมีอิสระ เข้าถึงได้ทุกคน ทรัพยากรไม่ถูกจำกัด พร้อมเป็นเพื่อนเป็นพลังให้ทุกคน โดยมี คำขวัญนะครับของ พันธกิจว่าเพื่อนพันธกิจเคียงข้างทุกพันธกิจนะครับ เหมือนคลิปที่พี่น้องดูทั้งหมดนะครับของวีรยุทธ์มินิสทรีตั้งแต่ต้นจนมาถึง ตอนนี้คลิปนี้นะครับ เป้าหมายของเราก็คือให้คำแนะนำ ให้คำหนุนใจ ให้มุมมอง ให้พี่น้องนะครับไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนหรือบุคคลทั่วไป ที่ฟังภาษาไทยออกนะครับก็จะได้มุมมองที่ดีจากพื้นฐานพระคัมภีร์ในการดำเนินชีวิต ฉลาดในการคิด ฉลาดในการตัดสินใจ ฉลาดในการใช้ชีวิตนะครับ และก็ที่สำคัญเพื่อให้เราได้เติบโตขึ้นในความเชื่อในพระเยซูคริสต์ในพระเยซูคริสต์ในทุกๆวันนะครับ นี่คือเป้าหมายและก็ความ เรียกว่ามุ่งมา่ปรารถนาของเราของเพื่อนพันธกิจนะครับ หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนพันธกิจนี้จะเป็นเพื่อนร่วมทางของท่านเหมือนอย่างพระเยซูคริสต์นะครับที่เป็นเพื่อนพันธกิจของเราทุกคน เป็นเพื่อนร่วมทางชีวิต เป็นเพื่อนร่วมทาง เพราะว่าเพื่อนพันธกิจนี้จะไปได้ไม่ไกล หากปราศจากเพื่อนร่วมทางนะครับ ดังนั้นขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่สนับสนุนผมนะฮะเป็นอย่างดีตั้งแต่ต้นจนมาถึงตอนนี้และเชื่อว่าในอนาคตพี่น้องก็ยังจะคงติดตามหนุนใจสนับสนุนอธิษฐานเผื่อผมและเพื่อนพันธกิจต่อไปนะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ